ผมออกมาเขาร้อง
แค่สังหรือเจ้า
บอก
จริงเหรอ
กูชอบหยิก
โจทย์ใหม่ใบให้พี่ ว่าอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ ARIT PODCAST เราจะมาพูดถึงเรื่องไข่ครอบ ไข่ครอบเป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของครอบครัวชาวประมงพื้นบ้าน แถบริมทะเลสาบสงขลา รู้จักทำกันมานาน แต่ก่อนทำเพียงแค่เพื่อถนอมอาหาร หรือรักษาไข่แดงที่เหลือจำนวนมาก จากการใช้ไข่ขาวย้อมด้าย เนื้ออวน แหกัดวางปลา ไม่ให้เน่าเสีย โดยการนึ่งเพื่อเก็บไว้กิน และนำไปขายในงานเทศกาล ตลาดนัดชุมชน ไข่ครอบแต่ก่อนใช่จะหากินกันได้ง่าย ๆ จะมีกินมีขายก็ต่อเมื่อมีการย้อมเส้นด้าย แต่ปัจจุบันจะทำขายเป็นอาชีพกันหลายครอบครัว ในตลาดนัดวันต่างๆของสงขลา ในร้านข้าวแกงก็จะมีจำหน่าย ไข่ครอบเท่าที่สืบทราบจะมีการทำกันเฉพาะในครอบครัวของชาวประมง ริมทะเลสาบฝั่งตะวันออก โดยเฉพาะที่ชุมชนบ้านคูขุด ไข่ครอบจึงนับว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการถนอมอาหารของชาวประมงพื้นบ้านตำบลคูขุด อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ถือเป็นวิธีการถนอมอาหารจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนในพื้นที่ที่สืบทอดกันมานานกว่า 100 ปี ซึ่งเกิดจากครอบครัวชาวประมงพื้นบ้าน แถบริมทะเลสาบสงขลา เก็บไข่แดงที่เหลือจำนวนมาก จากการใช้ไข่ขาวย้อมด้าย เนื้ออวน แหกัดวางปลา กรมทรัพย์สินทางปัญญาประกาศให้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ไข่ครอบสงขลา เมื่อวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2566 ลักษณะเด่นของไข่ครอบ 1. วัตถุดิบหลักใช้เฉพาะไข่แดงของไข่เป็ด บางครั้งอาจจะมีการใช้ไข่ไก่บ้าง แต่นิยมไข่เป็ดมากกว่า เพราะไข่แดงมีสีสวยและมีความมันมากกว่า 2. วิธีการทำ นำไข่เป็ดมาตอกแล้วแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนำไข่แดงที่แยกไว้ใส่กลับลงไปในเปลือกไข่ที่ตัดครึ่งไว้แล้ว โดยมักจะใส่ไข่แดง2ฟองต่อเปลือกไข่1ซีก ครึ่งใบ โรยเกลือเล็กน้อยบนไข่แดง บางสูตรอาจนำไปแช่น้ำเกลือก่อน นำไปนึ่ง หรือบางสูตรอาจนำไปตากแดดอ่อนๆก่อน แล้วค่อยนำไปนึ่ง เพื่อให้ไข่แดงสุกพอดี 3. รสชาติ เค็มๆมันๆจากไข่แดง เนื้อสัมผัสจะหนึบๆด้านนอก ส่วนด้านในจะมีความเยิ้มเล็กน้อย ไม่สุกแข็งจนเกินไป 4. ลักษณะที่เห็น จะเห็นไข่แดง2ฟองวางคู่กันอยู่ในเปลือกไข่ครึ่งซีก สีส้มแดงสวยงาม ที่มาและภูมิปัญญา ไข่ครอบเกิดจากที่สมัยก่อนมีการใช้ไข่ขาวจำนวนมากในการทำขนมหรือทำอาหารบางอย่าง เช่น การทำเส้นจันทร์ในบางพื้นที่ที่ต้องใช้ไข่ขาวเคลือบเส้น ทำให้เหลือไข่แดงจำนวนมาก คนโบราณจึงคิดค้นวิธีนำไข่แดงที่เหลือมาถนอมอาหารให้อยู่ได้นานขึ้น และกลายเป็นอาหารที่มีเอกลักษณ์ วิธีการรับประทาน นิยมกินคู่กับแกงใต้หรือข้าวสวยร้อนๆได้อย่างลงตัว หรือจะนำไปประยุกต์เป็นเครื่องเคียงเข้ากับเมนูอาหารคาวอื่นๆได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมนูประเภทยำ ส้มตำ น้ำพริก หรือแม้แต่อาหารตะวันตก หาซื้อได้ที่ไหน ในจังหวัดสงขลาสามารถหาซื้อได้ตามตลาดสด ตลาดเช้า หรือร้านขายของฝากทั่วไป ปัจจุบันเริ่มมีการขายผ่านช่องทางออนไลน์มากขึ้น ทำให้คนต่างจังหวัดก็สามารถสั่งซื้อมาลิ้มลองได้ ไข่ครอบจึงไม่ใช่เมนูไข่ธรรมดา แต่เป็นอาหารที่สะท้อนถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาของคนสงขลาได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้ามีโอกาสไปเยือนสงขลา อย่าลืมลองชิมนะคะ แนะนำหนังสืออ่านเพิ่มเติมเรื่องการถนอมอาหาร จัดไว้ในหมวด 641 สามารถมาหาอ่านได้ที่ ชั้น 4 อาคารบรรณราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ แล้วกลับมาพบกับ ARIT Podcast ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ